ยินดีต้อนรับสู่ช่อง FBA89 Official วันนี้เรามีบอล 5 คู่มาวิเคราะห์กัน ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
คู่แรก บาเลนเซียตั้งเป้าเก็บชัยชนะเพื่อขยับอันดับหนีโซนอันตราย ขณะเดียวกันเอลเช่ทำผลงานแผ่วลงไปในช่วงหลัง แม้ทีมเยือนจะวางแผนมาเล่นแบบรัดกุมก็ตาม แต่ทีมค้างคาวยังมีทีเด็ดพอจะสยบคู่แข่ง ตามมาที่คู่ 2 ชาร์ลตันอยู่ในโซนล่างของแชมเปี้ยนชิพ ขณะที่เชลซีไม่ชนะในลีก 5 เกมติดต่อกันแล้ว และใน 9 เกมหลังชนะแค่เกมเดียว คาดว่าการเริ่มต้นของโรซีเนียจะเป็นที่น่าพอใจ ด้วยขุมกำลังที่เหลือเฟือโดยเฉพาะแนวรุก จะพาทีมบุกชนะได้ไม่ยาก คู่ 3 คู่เด็ดวันนี้สเปอร์สฟอร์มระส่ำมาก ต่อให้เกมนี้เล่นในรัง ทว่าก็ไม่ได้ดูได้เปรียบตรงไหนเลย จะเป็นฝั่งแอสตันวิลล่าที่มีทีเด็ดทีขาดมากกว่าอีก มองแล้วทีมเยือนมีดีพอที่จะบุกมาเอาชนะในเวลาปกติได้เลย คู่ 4 โรม่าทรงบอลยังแน่นอน แม้ว่าช่วงหลังจะมีสะดุดไปบ้าง แต่เกมของพวกเขาเล่นมีระบบในมือของจานเปียโร กัสเปรินี ส่วนฝั่งซัสซูโอโลไม่ใช่บอลรับธรรมชาติ แถมกองหลังก็ไม่ได้น่าไว้ใจขนาดนั้นอยู่แล้ว เกมนี้ฝั่งหมาป่าคงไม่พลาดคว้าชัยไปครอง คู่สุดท้าย แมนซิตี้จะมีการ rotation ทีมอย่างแน่นอน ขึ้นอยู่จะว่ามากน้อยแค่ไหน แน่นอนว่าพวกเขาก็ยังข่มเอ็กเซเตอร์มิด แต่กับราคาที่เปิดมานั้นแพงมาก มองแล้วอาจจะยิงทะลุเรทลำบาก เจอแบบนี้กัดฟันสวนรองไปดีกว่า